สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ นานาสาระไอทีมีประโยชน์ ซ่อมคอมจากประสบการณ์ตรง ซ่อมคอมที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่ตอบโจทย์ไม่ถูกใจปรึกษาเราได้นะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับน้องไอเดียกำลังจะเดินทางไปมอบโน้ตบุ๊กให้กับน้องๆที่เขาเรียกอะไรนะ เพื่อไปนำไปใช้ประโยชน์นะครับโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษานะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปนะนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามชมกันเลยนะครับ
น้องอดีเดินทางไปดูน้ำตก
ใช่ไปดูน้ำตกด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ไปทำภารกิจเราก่อนนะครับ ใช่แล้ว
อย่าลืมสายชาร์จแบต
นี้ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปมอบโน้ตบุ๊กให้กับน้องนะครับ ก็ก็ระยะทางก็ไกลนิดนึงนะครับ แล้วก็เข้ามาในพื้นที่ชนบทนะครับครับ ก็คือระยะทางแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ที่บ้านคลองมะนาวนะครับ อันนี้หมูอยู่ที่บ้านคลองมะนาวนะก็ลาดยางทางเป็นทางไอ้ลาดยางสีดำแล้วนะครับ ไม่ใช่ดินแดงนะ แล้วก็เราจะไปดูความเป็นอยู่นะครับ กิจกรรมที่ก็เรียกว่ากิจกรรมนี้อาจจะดูตื่นเต้นนิดนึง เนื่องจากว่าเราไม่เคยมามอบอะไรแบบนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเป็นกิจกรรมด้วยนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นกิจกรรมของคนที่จะมามอบอยู่ในรถอยู่เลยยังไม่ลงมาเลย อันนี้ก็มาถึงบ้านน้องเขาแล้ว เดี๋ยวเราก็ถ่ายก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือน้องคนที่ได้รับโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเราก็มานั่งคุยกันนิดนึงว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ไอเดียชอบอันไหนลูก
ไอเดียชอบไปไหน
คืออันนี้
เอาทีนี้อ่ะน้องนั่งดูซิน้องนั่งดูซิโอ้ยหนูใส่กระโปรงไงหนูคาดแบบนั้นไม่ได้หญิงจะเป็นผู้หญิงจ้ะ
อ่านั่งเลยค่ะ แต่ก้นลูกก้นนั่ง ก้นนั่งแบบนี้เลย
โอ้จะปีนลูกเดียว
โอเคนั่งเลยได้เลยป่ะนั่งเลย
นั่งข้างบนเลย
แล้วก็โอเคนั่งเลย คุณแม่นั่นคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่นั่งเลยโอเคคุณนั่งก็
โอเค
ก็โอเค อันนี้คือ
พี่แทนมานั่งกับน้อง
กิจกรรมที่เราจะมามอบโน้ตบุ๊กให้กับน้องนะครับ
เอาเก้าอี้มานั่งกับน้องหน่อย
ก็คือเราก็ลืมชื่อไปแล้วว่า <laughs> ชื่อในนี้ลืมชื่อน้อง
น้องนัชชา
ชื่อน้องนัชชานามสกุลอะไรนะครับ
คุณพี่น้องกับน้อง
อุ่นวงค่ะ
น้องนัชชาอุ่นวงศ์นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก
ชื่อชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ที่น้องไอเดีย
ชื่อตาหวานค่ะ อ๋อน้องตาหวา
น้องตาหวานนะ
นน้องตาหวาน
ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆของเราที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าทันด่วนอะเราไม่ได้เตรียมอะไรมาก
คุณพี่น้อง
เพียงแต่ว่าประสานงานกับทางครูนิดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็นึกได้ว่าเฮ้ยเราจะต้องหาอะไรไปมอบให้กับเด็ก คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ประสานงานกับทางครูนิดแล้วก็ครูแนะแนว ชื่อคุณครูอะไรนะครับ ครูแนะแนว
บี ครูบี
คุณครูบีค่ะ
ครูบีนะครับ
จากโรงเรียนอะไรนะคะ
ก็ จากโรงเรียน
ปางศิลาทอง
เรา
ปาง
ปาง
ศึกษา
ศิลาทองศึกษา
ศิลาทองศึกษาเป็นโรงเรียนมัธยม ก่อนหน้านั้นน้องเรียนที่โรงเรียนอุดม
บ้านอุดมทรัพย์
ทรัพย์ บ้านอุดมทรัพย์มาไกลเหมือนกันนะ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนนะคะ
จาก
อยู่ม ห้าค่ะ อยู่ม
มห้าทับหนึ่งใช่ไหมคะที่จำจำแต่ดันลืมชื่อ
อ๋อ ห้าทับหนึ่ง
แทนแทน
นะ
นั่งสวยๆค่ะ
แทน
ก็คราวนี้เนี่ยตอนเดินทางมาไกลเหมือนกันนะ
ไก่
โอ้แล้วเราอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องไปเรียนที่นั่น
ไปโรงเรียนไงคะ
ทุกวัน
ไปรถรับส่งค่ะ อ๋อ มีรถรับส่ง
อ๋อเรามีรถรับส่งนะครับ
ของโรงเรียน
นะก็เราก็ไม่ถามเรื่องส่วนตัวเพียงแต่ว่าเออก็ครูนิดบอกว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็อยู่กับลูกสองคนใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้อาชีพเป็นยังไงบ้างครับทำ
ก็ทำไร่กับ
อ๋อรับจ้างแต่ว่ามีความเขาเรียกว่าบางทีเราเราเห็นความเป็นนักสู้อะเวลาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพื่อต้องการทำงานแบบเนี้ยให้เพื่อจะได้มีเขาเรียกเงินส่งให้ลูกเรียนถึงเนี่ยตอนนี้ถึงมห้าเนี่ยเราก็มีความภูมิใจนะว่าโหคุณแม่เก่งนะ
รับจ้างทั่วไป
เดี๋ยวก็จบแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จบแล้ว
ส่งลูกเรียน เดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวขนลุก ขนลุก <laughs> ขนลุกเราเราได้เห็นว่าความที่ต่อสู้ของคนอ่ะอย่างคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเงี้ยแล้วต้องดูแลแล้วมันภาระมันเยอะมากแล้วยิ่งเวลาเราเรียน
เช็คกระบอก
ระดับมัธยมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นจริงๆเราก็มีความตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าเราจะหาแบบเนี้ยคือต้องหาความเป็นที่เขาลำบากจริงๆแล้วเราก็จะหามาให้มันอาจจะเนี่ยเครื่องเนี้ยไม่ใช่ดีที่สุดแต่ว่าจะช่วยลดภาระให้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อแค่ว่าหนึ่งอย่างน้อยก็ทำการบ้านได้จบมัธยมได้หรือเข้าต่อมหาลัยได้แล้วยังใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกอย่างกรณีเอออยากจะขายออนไลน์อยากจะศึกษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับเราก็คิดว่าเครื่องยังโอเคใช้งานได้ต่อ
วัน พี่
ใช่เอาไว้ในการเรียนได้เข้าอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลเกี่ยวกับน้องที่เขาเรียนได้ทุกอย่างได้หมด
เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึง นะครับ เราคิดว่า
ยกเว้นเล่นเกม
ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะก็เลยแบบมีความตั้งใจมาก ประกอบกับเป็นความตั้งใจที่เราทำกิจกรรมให้กับน้องไอเดียนะครับ เพราะว่าให้รู้จักคำว่าให้ ให้รู้จักคำว่าที่อะไรที่มันเป็นประโยชน์หรือแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับ เราก็เลยเป็นโครงการเล็กๆที่เราทำขึ้นมา ประกอบกับผมเองก็เป็นเพื่อนกับครูนิดตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ปหนึ่ง แต่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปหนึ่งเรียนด้วยกันมาในตอนครูอ่ะจับไปไปอะไรนะไปฝึกอะไรนะเขาเรียกว่าไปไปประกวดมารยาทไทย ก็จะเป็นฝ่ายผมมาเป็นผู้ชายครูนิดก็จะเป็นฝ่ายผู้หญิงจำได้ปะจำได้ไหม
นานมากแล้ว
จำนานมากอ่ะ
นาน
ทางนี้จำดีดี
ครู เออครูอาจจะจับไปไปประกวดมารยาทไทยอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะจำได้ อาจจะเป็นเด็กที่แบบมีความเรียบร้อยตอนสมัยเด็กๆนะครูก็จะจับไปเรียนมารยาทไทยจนโตมาครูนิดก็ไปเป็นครูทางผมก็ต้องแนะนำก่อนว่าชื่อไตรลักษณ์นะครับหรือชื่อเล่นก็คือหลงสมัยก่อนนะเรียกหลงนะครับแต่ว่าถ้าอยู่กันในไอทีก็จะเรียกว่ารักเฉยๆอะไรเงี้ยอยู่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยอันนี้ก็อยู่กรุงเทพทำงานกรุงเทพก็จะเนี่ยอยู่กับคอมพิวเตอร์เวลาเราเราได้พวกนี้มาเนี่ยเรามองว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นได้เราก็เลยทำทำเป็นโครงการให้นะครับ
โอ้ ย ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะทำเพราะว่าปกติก็จะมีผู้ร่วมทำบุญหาโน้ตบุ๊กมาให้
มี
เด็กๆอยู่แล้ว
คนที่แบบว่าเอ้ยช่วยไปบริจาคบางทีบางคนก็ไปจากบริจาควัดแล้วก็บางทีเรามองว่าเอ้ยบริจาควัดบางทีเราก็ไม่รู้เขาจะทำอะไรได้บ้างคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราซ่อมเองทำเองได้เราก็ทำขึ้นมาเลยอัปเกรดขึ้นมาเสร็จแล้วเอามาจ่ายให้น้องนะครับก็นี่แหละโอเคไม่ได้พูดอะไรต่อตื้นตันตื้นตันใจแล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยทำจะตื่นเต้นคือไม่เคยแบบเดินทางมามอบมาอะไรแบบเนี้ยเนี่ยคือครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตทั้งๆที่เคยแจกกันไปหลายเครื่องแล้วเออโอเคคราวนี้ก็เป็นวิธีพิธีการมอบแล้วเดี๋ยวเราก็มาบอกรายละเอียดกันอีกทีนึง
นี่จะได้เห็นสภาพจริง
เออน้องไอเดียน้องไอเดียเดี๋ยวน้องไอเดียมามอบให้พี่เขาเร็ว
เอาแบ่งปันคุณพี่ที่แม่บอก
อ่ะเราออกมาจากเครื่องก่อน
แม่สอนว่ายังไงนะถ้ามีโอกาสแล้วก็แบ่งปัน
ข้างหลังจะมีสติกเกอร์ชื่อร้านติดอยู่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นเวลาเรามีปัญหาอะไรอะโทรไปหาโดยตรงเลย
ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินหรือว่าทักแชทไปที่เพจร้านพี่ก็ได้
ไม่ต้องอายนะโทรไปหาถามปัญหาคอมพิวเตอร์เพราะว่าที่ที่เนี่ยมันเป็นร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ตัวผมมาเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์เลยเพราะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเวลามีปัญหาอะไรกับคอมก็โทรไปหาตามเบอร์ได้เลยติดสติกเกอร์ไว้
มีอะไรก็ปรึกษาได้หมด
ลอกออกมาแล้วอันนี้หลุดออกมาแต่เครื่องนี้มันเป็น
พี่อันนี้ทำยังไงอันนี้ทำยังไงอะไร
เครื่อง Dell ยี่ห้อก็คือดีเลยแหละลูกค้าให้มานะครับเป็น Core ไอ เจ็ด Gen หนึ่ง ซึ่งเราดูแล้วว่ามันใช้งานได้อีกเยอะเลย
ระวังมันโดนมือโดนเท้า
นะครับ Core ไอ เจ็ด Gen หนึ่ง แล้วก็ปุ่มอะไรทุกอย่างใช้งานหมดต่อเชื่อม Wi-Fi Hotspot จากมือถือได้หรือจะมีเน็ต Wi-Fi ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยนะครับมีบลูทูธให้ด้วยนะครับนะเปิดเดิมทีเนี่ยเขาอะไม่มีไม่มีแบตเตอรี่เราก็เลย ใส่แบตเตอรี่ซื้อแบตเปลี่ยนให้ใหม่เลยเผื่อเอาไว้ใช้ข้างนอกจะได้แบบไม่เจอปัญหาเรื่องแบตไฟตกไฟอะไรเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อัปเกรด เอส เอส ดี ขึ้นมาให้เครื่องมันทำงานเร็วขึ้นลง Windows ทันสมัยขึ้นคือ Windows สิบเดี๋ยวรอมันบูตก่อนเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ยรอก่อน
พอได้ชาร์จแบตมาปะ
ชาร์จแบตแล้วล่ะแบตมีอยู่ในทอมีอยู่แหละก็หลายๆอย่างในนี้ใช้ประโยชน์ได้ต่อได้อีกอย่างน้อยก็จบมัธยมถ้าจะต่อมหาลัยก็ยังเอาไปใช้ทำงานได้ใช้เรียนใช้อะไรได้เยอะนะครับโอเค
พ่อเปิดยัง
เปิดแล้วกำลังบูตอยู่แป๊บนึง
ยัง สว่างมันเลยมองไม่เห็น
เดี๋ยวเพิ่งเปิดแป๊บแป๊บแป๊บนึงบูตก่อนอ่ารอก่อนรอแป๊บนึงนะฮะแบตเตอรี่ก็ยังเก็บไปเพราะว่าเปลี่ยนแบตให้ใหม่ทำอะไรให้ใหม่หมดเลย
พี่แทนพี่แทนก็จะสนใจ จะสนใจคอมพิวเตอร์นี่พี่แทนสนใจ
เออ ไม่สนใจคอมพิวเตอร์ยังหมุนอยู่ยังหมุนอยู่แป๊บนึงเห็นอยู่เพราะว่าแดดมันย้อนมาก็จะประมาณนี้จะมืดมืด
Color green color blue color green color yellow color orange
แล้ว
color pink color blue
คอมพิวเตอร์
color green
เดิมทีเจ้าของเครื่องเขาก็ตั้งใจจะบริช่วยบริจาคมาบอกงั้นช่วยบริจาคต่อก็เลยมันเอามาทำใหม่บริจาคอันนี้
Reset reset
อ่ะขึ้นมาแล้วหน้าจอเนี่ยครับประมาณนี้อ่าน้องไอเดียมามอบให้พี่เขาเลยเดี๋ยวละ
อ่าแบ่งปันแบ่งปันคุณพี่ค่ะ
น้องไอเดียลุกเร็ว อ่ะมาให้
ไอเดีย
เดี๋ยวลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นค่ะ
พี่เขาเร็ว มาเลย อ่ะ น้องน้องอ่ะมามอบให้พี่เขาเร็ว
อยากเล่นอยากเล่น
อ่ะเดี๋ยวพับก่อนนะบูทเสร็จแล้วพับก่อนอ่ะน้องน้องอ่ะไอพี่เขาเร็ว
อ่ะพ่อติดแล้วเหรอ อ่าไม่เป็นไรพ่อ
มาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันแล้วมา
ไปดูน้ำตกกัน
มาเร็วเร็วเร็ว
อ่า
พี่พี่ขอแล้ว
เร็ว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 
เอาโน้ตบุ๊กให้คุณเอาโน้ตบุ๊กให้พี่
เร็ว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 นี่นี่มาที่มานี่มามา
พี่อะไรนะ พี่ตะหวานเอาโน้ตบุ๊กให้พี่ตะหวาน
พี่ตาหวานอ่ะเอามอบโน้ตบุ๊กให้พี่ตาหวานเร็ว
อ่า
มอบโน้ตบุ๊กให้พี่ตาหวานนะคะ
พี่ตะหวานพี่ตะหวานรับไว้เรียนนะคะ
เอาไว้เรียนนะคะจากน้องไอเดียนะคะ
โอเค
อ่าโอเคนะครับส่วนข้างในข้างในจะมีเมาส์ให้ตัวหนึ่ง
มีเมาส์ แล้วก็อะแดปเตอร์สายชาร์จอยู่ไหน
เพราะว่าเวลาเราใช้ตัวนั้นเราไม่ถนัดเราก็ใช้เมาส์เนี่ยเอาเตรียมมาให้หมดเลยนะครับมีเมาส์ข้างใน
หน้าหน้าบีผมมีพ่อสำรวจเลย
มีเมาส์หนึ่งอันนะครับแล้วก็สายชาร์จข้างในนี้จะเป็นสายชาร์จเสียบปลั๊กไฟนะครับสายชาร์จมันอาจจะมีรอยแตกนิดนึงไม่ต้องกังวลเพราะว่าไม่มีผลอะไรนะครับชาร์จใช้งานได้ถ้าไฟแบตหมดนะครับข้างในกระเป๋าไม่มีอะไรกระเป๋ามันจะเนี่ยเจ้าของเขาให้มาแบบนี้เลยก็ถือมาแบบนี้เลยเพราะว่ากระเป๋าเจ้าของเดิมนะที่เขาบริจาคมาเขาเป็นลูกค้าแหละเขาก็จะเอาเครื่องนี้มาซ่อมเสร็จแล้วก็ไม่ซ่อมดีกว่าเนี่ยช่วยเอาบริจาคได้ไหมเดี๋ยวซื้อเครื่องใหม่เขาก็ซื้อเครื่องใหม่ที่ร้านไปแล้วก็เครื่องนี้มาบริจาคให้เราก็ถือว่าเป็นเขาลูกค้าเขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรก็ถือว่าเป็นกุศลกับเขาด้วยที่เขาให้เครื่องนี้มานะครับเราก็เอามา
แม่
เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพื่อให้มันใช้งานต่อได้
อยากแนะนำเรื่องปลั๊กไฟที่ใช้กับโน้ตบุ๊ก
โอเค ปลั๊กไฟ
แนะนำปลั๊กไฟที่เป็นเอสามขาแล้วก็
ต้องระวังไฟช็อตอะไรเงี้ย
เป็นตัวกัน ไฟกระชาก อืมถ้าบ้านเราไม่ได้ลงสายกาวหรืออะไรเงี้ย มันจะ
แต่ว่ามันมีมันมีแบตเตอรี่แล้ว
จะทำให้มัน
มันก็จะช่วยเรา
ช่วย protect อยู่ใช่ไหม
อันเดิมอ่ะมันไม่มีแบตเตอรี่นะพอเราเราต้องเสียบสายตลอด
เออ
อันนั้นอ่ะ เวลาเรามาในสถานที่แบบเนี้ย เรากลัวว่ามันจะไปช็อตแล้วภายในเราจะเสียก็มีแบตเตอรี่ช่วยป้องกันระดับหนึ่ง ให้เราใช้เครื่องไม่ให้เกิดการเสีย ไม่แบบเสีย คือปัญหาเนี่ยสิ่งที่กลัวที่สุดคือเสียแล้วเนี่ยต้องไปเสียเงินซ่อมอีก หรือไปต้องไปเสียเงินเพิ่มอีก เราพยายามไม่ให้เกิดอย่างนั้น อย่างน้อยเนี่ยให้ใช้งานให้ยาวๆ ไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องนั้นนี่นั่นเข้ามากับเครื่อง เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินในการที่ต้องไปซ่อมไปอะไรนะสิ่งที่สำคัญ โอเคนะครับ นะฮะก็ น่าจะได้ประโยชน์ได้เยอะแหละ คราวนี้วิธีการจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ถ้าเรามีเน็ตมือถือก็ปล่อย hotspot ในมือถือเข้าไปที่เครื่อง แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ต ค้นข้อมูลได้หาข้อมูลได้พิมพ์ได้พิมพ์งานเสร็จก็อาจจะปริ้นเป็นแฟลชไดรฟ์เนาะไปปริ้นส่งไปครูได้ เออเพราะว่า ไม่มีปรินเตอร์ก็ต้องนี่แหละ save งานแล้วก็ส่งไปให้ร้านเขาปริ้นปริ้นเสร็จแล้วก็ไปส่งครู นะเพราะว่าครูบอกว่างานเยอะ งานปริ้นระดับม ห้า มหกเนี่ยบอกว่างาน หลายๆอย่างค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าเป็นโอกาส
แทนแทนไม่เอาอย่างนั้นลูก
ถือเป็นโอกาสที่ดีเลย โอเคนะครับ ต้องขอบคุณครูนิดนะครับ ช่วยหาเป็นเขาเรียกว่าทำกุศลร่วมกัน เป็นการแบ่งปัน นะครับ อย่างน้อยก็เราสมมติว่าเราทำงาน โตขึ้นทำงานแล้วมีอาชีพที่มั่นคง อยากจะแบ่งปันกับคนอื่นได้ เราก็ก็อยากจะแนะนำว่าเออเนี่ยสังคมมันควรจะเป็นแบบนี้เราก็แบ่งปันให้คนอื่นได้ ให้รู้จักเขาว่า
ระวังตก
ช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะก็นี่แหละเราก็จะฝึกให้กับคนตัวเล็กเนี่ย
จับดี
รู้จักคำว่าแบ่งปันคนตัวเล็ก <laughs> ไอเดีย โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับคนที่ ส่งโน้ตช่วยโน้ตบุ๊กมาแล้วก็มาอัปเกรดเพื่อจะมอบให้กับน้อง
ๆอ่าแม่
ตาหวานนะครับ แล้วก็
ระวังตก ตกหงายหลังนะ
ทั้งหมดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
หงายหลังนะ
จากร้านอะไรนะเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ แล้วก็ช่อง YouTube เพื่อนกันคอมพิวเตอร์มีช่อง YouTube ด้วย ก็จริงๆแล้วมันมีมันมีเขาเรียกว่าทำ preview ของการก่อนที่จะมาแจกละเขาเรียกว่าคลิปที่เตรียม จะมาแจกอะแต่นี้ก็คือคลิปเอามาแจก
อ่าแม่กลัวตก
นั่นแหละเผื่อใครเห็นคลิปนี้เขาดูเสร็จแล้ว
แม่กลัวตกแม่กลัวตก
เออ มีอยากจะร่วมบริจาคกับคนอื่นด้วย เขาก็จะช่วยทำได้ เราอาจจะไม่ได้
อืมดูสิพี่แทนทำอะไร
เขาเรียกว่าเหมือนเราไม่ได้
เอ๊ะพี่แทนทำอะไรนะ
อะไรเราจะบอกว่าอะไรประโยชน์จากการตรงนี้กับส่วนตัวไม่ไม่ใช่ แต่ว่าได้ประโยชน์จากคนที่ได้รับนั่นเอง
โอเคพอแล้ว
โอเคนะครับ แค่นี้แหละ <laughs> ว่าเดี๋ยวปิดกล้อง
ตะหวานขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เราก็เสร็จภารกิจในการมอบโน้ตบุ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คนมอบอยู่ข้างหลังนะ เออ
ยิ้มหน่อย ยิ้มให้คุณพ่อนะยิ้มให้กล้องกล้อง
เสร็จ
อ้าวยิ้มแบบนี้เหรอ
เสร็จภารกิจแล้วนะครับเราก็เดินทางออกไป
คนมอบเนี่ย
น้ำแข็งภูเขา
น้ำตกต่อนะครับนะฮะ
Yes, mountain ภูเขา waterfall
เราได้มอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เห็นในคลิปนั้นนะฮะ
ใช่แล้ว น้องชื่ออะไรนะเมื่อกี้ลืมอีกแล้ว
ตาหวานน้องตาหวาน
ตาหวาน
อันนี้คือระยะทางที่เราเข้ามาก็ลึกอยู่เหมือนกันนะครับ
น้ำตกด้วยกัน ชมบัติ
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ